จอมใจเจ้าแคว้นตอนที่ 44 จินลีที่กำลังท้องลูกแฝดจะไม่รู้ว่าเป็นชายหรือเป็นหญิงก็เกิดการพนันขันต่อขึ้น ระหว่างผู้เป็นพ่ออย่างซาฮัน คือสามีของจินลี กับ แพฮาแล้วก็ยียา ซึ่งซาฮันก็บอกว่าลูกของเขาจะเป็นผู้ชายทั้งคู่ ส่วนแพฮากับยียา ก็บอกว่าน่าจะเป็นหญิงคนหนึ่งชายคนหนึ่ง ถ้าครั้งนี้ใครเกิดแพ้ขึ้นมาแล้วก็ ต้องขึ้นไปฟ้อนรำในงานเทศกาล ของแคว้น มันทำให้ ยียาตกลงรับคำทันทีแพฮาถึงกับอ้าปากค้างเพราะเขาก็ไม่มั่นใจ ไอ้เรื่องฝีมือการดู อะไรแบบนี้แต่ดูเหมือนว่ายียาจะมั่นใจเสียเหลือเกินซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่ายียา มั่นใจจริงหรือเปล่า นี่เจ้าแน่ใจนะ แน่ใจสิ ข้าเป็นผู้มีสายเวท ข้าก็เป็น แต่เจ้าเป็นลูกศิษย์ข้า ข้าเป็นอาจารย์เจ้ายังไม่รู้เลยและเจ้ารู้ได้อย่างไร คือข้า นั่นไง เจ้านี่มั่วแน่เลยถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาเนี่ยขึ้นไปฟ้อนรำเนี่ย เจ้าจะไหวหรือ ข้าน่ะไหวแต่ท่านอาไหวหรือไม่ แพฮาถึงกับเครียดเคยดูแต่หญิงสาวฟ้อนรำเคยรำเองซะที่ไหน มันอีกตั้งหลายเดือน จะเครียดไปทำไม ใจเย็นๆเถอะน่า ยียาปลอบใจแพฮาแพฮากลัวว่าการพนันครั้งนี้เขาจะแพ้ ส่วนทางด้านยูเลตอนนี้ก็เที่ยวไล่เที่ยวเผลอไปหาชาวู รู้สึกเป็นห่วงจริงๆกับอาการของเขาแต่ดูเหมือนว่า เขาจะไม่เป็นอะไรแล้ว แต่หมู่นี้ก็ผ่านจะหลบหน้าเหมือนกลัวเขาซะอย่างนั้นเมื่อก่อนนี้ตามเขาด้วยต่อยๆไล่ก็ยังไม่ไป หรือว่าชาบูจะมีผู้หญิงอื่นมีคนอื่นเหรอ มันทำให้ยูเลคิดไปต่างๆนานา อ้าวเจ้าไม่เข้าไปด้านใน อ๋อท่านบังลาท่านเองเหรอ คือถ้าเข้าไปแล้ว ก็เขาบอกว่าเขาจะอ่านหนังสืออ่านตำราอะไรเนี่ยมาให้ข้ากลับ งั้นข้ากลับแล้วนะ บังลานึกแปลกใจทำไมชาวูถึงทำอย่างนั้นเพราะตัวเองก็ชอบยูเลมากเสียเหลือเกิน บางครั้งก็แอบไปหายูเลอยู่บ่อย จนปัจจุบันนี้ก็ยังไปอยู่แต่พอยูเลมา กลับหนีซะอย่างนั้นไม่อยากคุยและไม่อยากพบ ทำเหมือนไม่เต็มใจ เขาก็ไม่เข้าใจ ชาบู เขากลัวมาก กลัวยูเลจะทำอะไรเกินเลย แล้วเขาห้ามใจไม่ไหวแล้วก็มาถึงเวลานั้นยูเลเลยจะลำบาก เพราะยูเลยังเด็ก หลายเดือนผ่านไปความสัมพันธ์ของยูเลกับชาบูก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ดูเหมือนจะแย่ลง เพราะชาบูหลบหน้าของยูเลตลอด ก็กลัวว่าจะหักห้าม ใจไว้ไม่ได้ เพราะยูเลจะพุ่งเข้าหาเขาอย่างเดียว เจ้าเป็นอะไรยูเลทำไมทำหน้าอย่างนั้น ยูเลกลับยิ้มไม่ยอมตอบอะไรทั้งนั้น ดาโม เลยเอ่ยชวนยูเลไปที่แคว้นใต้ ตอนนี้จินลีใกล้คลอดแล้ว และเขาก็อยากทำคลอดให้จินลีเอง ไม่อยากให้ท่านผู้เฒ่าจงมาทำเรื่องนี้อีก ผู้เฒ่าจงอายุมาก เขาก็อยากให้ท่านผู้จงพักบ้าง ส่วนเรื่องทำคลอด เขาก็พอจะทำได้ ยูเลดีใจมากที่จะได้ไปแคว้นใต้ เจอพี่ชายอย่างยียา เจอท่านอากับแพฮาและจินลี แปคู นามูและยียา เดินทางไปที่แคว้นใต้ รถม้าที่ถูกเสกขึ้นจากแบคูแล่นไปด้วยความเร็ว เพียงไม่อึดใจก็ถึง แคว้นใต้ และถึงเรือนของแม่ทัพใหญ่ โอ้เจ้ามาเร็วจริงๆนาโม เจ้าด้วย จินลีเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็เจ็บท้อง เฮ้ย เจ็บอยู่ขึ้นค่อนวันแล้วเด็กยังไม่ออกเลย ถ้าอย่างนั้นข้าจะจัดการเอง นามูเอ่ยขึ้น และเข้าไปในห้อง พวกท่านออกไปให้หมด เจ้าอยู่กับข้านะท่านพี่ แปรคูพยักหน้าและทุกคนก็ออกไป เหลือเขาเพียงสองคนเท่านั้น แต่แพรฮา ก็พรวดพลาดเข้ามา ไม่ได้ข้าต้องอยู่ด้วย ก็ได้ เจ้าอย่ากลัวแล้วกัน ไม่หรอก ข้าจะลุ้นด้วยว่าหลานข้าจะเป็นหญิงหรือชาย และที่สำคัญ แพรฮาเป็นห่วงพี่สาว ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไป หรือว่าจินลีเจ็บหนัก เขาจะใช้ผงแสงจันทร์ในการช่วยเหลือทันที ไม่ว่าจินลี หรือว่าหลานของเขาที่กำลังเกิดออกมา เขาได้เตรียมกาน้ำที่บดผงแสงจันทร์ใส่ลงไปแล้ว เตรียมการไว้ล่วงหน้า ไม่อยากให้มีอะไรผิดพลาด จินลีเจ็บท้องและคลอดลูกออกมา เป็น ชายทั้งคู่ แฮฮาถึงกับ เครียดถอนหายใจมาเฮือกใหญ่ นี่เจ้าเป็นอะไร อุ้มหลานไปสิ อ๋อ แพฮาอุ้มหลาน พร้อมกับ ป้อนน้ำเข้าปากเล็กน้อย หลานทั้งสองถูกป้อนด้วยผงแสงจันทร์จากนั้นเขารีบไปประคองพี่สาว ท่านพี่ดื่มหน่อย อะไร น้ำผสมผงแสงจันทร์ ขอบใจเจ้านะแพฮา พอจินลีดื่มเข้าไป เธอก็รู้สึกดีขึ้นมาก อาการเจ็บจากคลอดลูกเมื่อกี้ก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง เด็กน้อยก็ดูแข็งแรงดี และสมบูรณ์ยิ่งนัก แพฮาเดินคอตกออกมานอกห้องและรีบปิดประตู พอซาฮันจะเข้าเขาก็ขวางเขาไว้เจ้ามาขวางข้าทำไมข้าจะไปดูลูกข้าเมียข้าเป็นอย่างไร ปลอดภัยดีงั้นก็ให้ข้าไปสิ ซาฮัน และยูเลรวมถึงยียาเข้าไปในห้องแล้วแต่ยียาก็ถูกดึงไว้ซะก่อน อะไรท่านอา เราแพ้แล้ว เราแพ้แล้ว เราต้องไปเต้นรำ ในงานเทศกาลของแคว้นเจ้ารู้หรือไม่ อะไรนะจะผิดพลาดได้อย่างไรไม่มีทาง เจ้าก็เข้าไปดูเองเถอะ ข้าไปก่อนดีกว่า จะไปไหนห้ามหนีเด็ดขาด ยียากลัวว่าแพฮาจะเบี้ยวและหนีไปก็จึงล็อกตัวไว้ ก่อนที่จะดึงแขนเข้ามาในห้องด้วย สาหันนี่ถึงกับอมยิ้ม เอาละ ข้าจะประกาศให้คนรู้ว่าข้าได้ลูกชายสองคน และมีสองคนที่แพ้พนันข้า ต้องลอยลำในงานเทศกาลที่จะมาถึงเร็วๆนี้ ที่หน้าประตูวัง ใครกัน ใครกันเหรอ ท่านลุงเขยเอ้ยท่านอาเขย ยูเลถามด้วยความตื่นเต้นว่าใครกันที่จะไปฟ้อนรำที่นั่น แต่ที่แน่ไม่ใช่จินลีอย่างแน่นอน ก็แพ้ฮากับยียาไงเล่า ยูเลถึงกับตบมือ โหสุดยอดเลยข้าอยากเห็นจังเมื่อไรจะถึง อีกไม่นานหรอก ซาฮันถึงกับอมยิ้มเหลตามองมาที่สองคน นี่เจ้าจะไปรำจริงๆหรือ คือ ท่านอาท่านอาซาฮันท่านอาเหยคือข้าเนี่ยเป็นแม่เมืองใช่ไหมจะไปรำ อย่างนั้นถ้าเกิด ชาวบ้านเขาเห็นข้ามันจะดูไม่ดีเสื่อมเสียไปถึงองค์ชาย องค์ชายใหญ่ในโอด้วย ใช่ใช่ ข้าก็เป็นถึงภรรยาขององค์ชายเลนันหากไปทำอย่างนั้นมันจะ แต่พี่ว่าเจ้าทั้งสองคนทำได้ ก็จำแลงกายเป็นหญิงไปฟ้อนรำก็ไม่มีผู้ใดจำเจ้าได้แล้ว พี่หญิง ทั้งน้องชายและหลานชายถึงขั้นเอ่ยขึ้นพร้อมกัน เอาละเจ้าไปฝึกคาถาอาคมในการแปลงกายเป็นหญิงจากนามูเถิด อย่าผิดสัญญาไงเล่าพี่ไม่ยอมหรอก ให้มันได้อย่างนี้สิเข้าข้างสามี นั่นสิเฮ้ย จินเล่ขำแล้วก็ไม่ยอมให้น้องชายและหลานชายเบี้ยวสาหันอย่างแน่นอนยูเลนึกสนุกเพราะเขาก็เคยรำต่อหน้าชาวูมาแล้วก็อยากจะร่วมมือด้วย อะไรนะ เจ้าจะรำกับข้าหรือ ข้าจะรำเป็นเพื่อน ข้าเคยทำ และเจ้ารู้ ข้าเรียนมาแล้ว ข้าแปลงกายเป็นหญิงได้ แต่ท่านอาทั้งสอง ข้าก็พอได้ เหลือแต่ยียาเท่านั้น เจ้า จำคาถาได้หรือไม่ เจ้าต้องท่องจำให้ดี อย่าเป็นตัวประหลาดใดที่ไม่ใช่หญิง ข้ารู้แล้วน่า อียาถึงกระเป๋าหัวแก๊กๆเขาเป็นคนที่จำแม่นแต่ติดแต่ขี้เกียจนั่นแหละคือสาเหตุใหญ่ ถ้าอย่างนั้นข้าจะสอนท่านพี่เอง ทั้งเนโอและเลนัน เมื่อเมียหายไป จากวังไม่ยอมกลับมาสักที รู้แหละว่าจินลีเจ็บท้องใกล้จะคลอดลูก แต่เขาติดงานมากนัก กว่าจะเสร็จงาน และเห็นเมียยังไม่กลับ ก็มาตามเมีย รวมถึงเยี่ยมจินลีด้วย ขอบคุณองค์ชายมากที่มาเยี่ยมข้า ขอบคุณพวกท่านมากนะ ไม่เป็นไร ถึงยังไงเจ้าก็ยังเป็นเพื่อนข้าซาฮัน แล้วนี่เมียข้า ซาฮันอมยิ้ม พร้อมกับชี้ไปที่ห้องเก่าของแพฮา ซึ่งตอนนี้กลายเป็นห้องของยูเล แล้วอยู่ด้วยกันนั่นแหละ ที่ห้องนั้น เมื่อทั้งสององค์ชายเข้ามาในห้องของแพฮาก็เห็นว่ากำลังอ่านตำรากัน พวกเจ้าทำอันใดกัน ก็ท่องตำรา เหตุใดจึงเคร่งเครียดขนาดนั้น โดยเฉพาะเจ้ายียา ไม่มีอะไรหรอก คืนนี้ข้าจะดูแลพี่หญิงที่นี่ ใช่ใช่ข้าก็จะดูแลหลานๆที่นี่ด้วย ท่านสองคนกลับเข้าวังไปเถอะนะ ทั้งเลนัน และเนโอทำท่าจะไม่ยอม แต่มันจะทำอะไรได้เล่า ในเมื่องานในตอนเช้าเขาก็มีตั้งมากมาย เอาไว้ช่วงบ่ายๆค่อยมาหาเมียแล้วกัน นอกจากเขาจะท่องตำราเพื่อให้จำคาถาบทนี้ได้ ยูเลจึงสอนท่าร่ายรำให้อีก โอ้โห ต้องเต้นขนาดนี้เลยเหรอ มันยั่วเกินไปหรือเปล่า ถ้างั้นก็เบาๆก็ได้ อย่างนี้ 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 พูดแล้วก็อมยิ้ม เมื่อเห็น หลานได้น้อยและน้องของเขาเต้นได้อย่างน่ารัก อย่างนี้ก็ท่าหน่อย ถ้าเต้นยั่วมากไม่ไหวจริงๆ นั่นน่ะสิ พอเอาถึงวันเข้าจริงๆ ทั้งสองคน ก็ใส่ชุด ที่มีสีสันงดงาม แพฮาใส่สีแดง ยียาใส่สีชมพู ส่วน ยูเลนั้น ใส่สีฟ้า ทั้งสามคน ไปยังซุ้มที่มีการละเล่น บนนั้นเป็นเวที ในคืนเทศกาลของแคว้นใต้ ว่าจะมีโชว์พิเศษจากนางรำต่างแคว้น แค่ขึ้นไปบนเวทีเสียงตบมือก็เกรียวกราวดังขึ้นทำให้ ทั้งสามคนรู้สึกเขินๆคนจำนวนมากเริ่มทยอยเข้ามาดูจากเสียงดนตรีที่กำลังโหมโรง และการร่ายรำอันชดช้อยและน่ารัก พ้นอ่อนหวานได้เริ่มขึ้น ทั้งสามแพฮายียาและยูเล ฟ้อนรำด้วยทีท่าสง่างาม สวยงามชวนมองยิ่งนัก แวบหนึ่ง ชาวูกำลังทำสมาธิอยู่ เขาเห็นภาพของยูเลกำลังฟ้อนรำท่ามกลางผู้คน ใจร้อนดุจดังไฟ นี่เขา ไม่ได้พบยูเลแค่2 วันเท่านั้นยูเลกลับไปอยู่ที่แคว้นใต้ และกำลังร่ายรำท่ามกลางฝูงชน จิตใจร้อนดั่งไฟมีหรือที่จะทนได้ เขารีบไปที่แคว้นใต้หายตัวไปทันที ซาฮันความที่กลัวเพื่อนจะไม่ได้เห็นเมียตัวเองร่ายรำอย่างน่ารักและสวยงาม จึงให้คนไปบอกองค์ชายทั้งสอง องค์ชายทั้งสองเมื่อมาถึงหน้าเวที มีหรือที่จะจำเมียตัวเองไม่ได้ กระโดดขึ้นไปยังหน้าเวที แล้วอุ้มเมีย จากไปทันทีเหลือยูเลที่ยืนงงอยู่ตรงนั้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทั้งสองคนโบกมือให้กับน้องเพราะว่าไม่สามารถที่จะขัดสามีได้ เช่นเดียวกับผู้เป็นอา ยูเลยืนงงๆอยู่เพียงผู้เดียวท่ามกลางบนเวที จากนั้นร่างเล็กก็ถูกโอบกอดด้วยชาวู ทำให้ผู้คนแตกตื่น จากนั้นเขาก็ลงร่างของยูเลเข้ามาหา เจ้า ต้องไปกับข้า ยูเลพูดได้แค่นั้นร่างทั้งสองก็หายวับไป ชาวบ้านต่างพากันตบมือคิดว่าเป็นมายากล เลโออุ้มร่างของแพรฮาเข้ามาในห้อง ปล่อยข้าปล่อยข้า เจ้าอยากเป็นหญิงมากนักหรือถ้างั้นจงอยู่ในร่างนี้ฮะอยู่ในร่างนี้บ้าเหรอปล่อยข้านะ ข้าจะ อ้าว บรรลัยเกิด เมื่อยียา จำไม่ได้แล้วว่าเขาจะคืนร่างเดิมได้อย่างไรจำคาถาไม่ได้ คืนนั้นเขาก็เป็นเมียของเนโอในร่างผู้หญิง เนโอถึงกับอมยิ้มคืนนั้นก็ล่อไปหลายยก เช่นเดียวกับ แพฮา ถูกลากตัวมา แพฮาทั้งกัดทั้งทุบ เลนันนี่เจ็บไปหมด แต่ก็ไม่ยอมปล่อย พอมาถึงเตียงเท่านั้นเขาก็ฟัด ร่างหอมๆ ของแพฮาที่อยู่ในร่างของผู้หญิง ขณะที่กำลังโนเนีย ร่างของแพฮาที่กำลังเคลิบเคลิ้มจากที่ดิ้นดิ้นอยู่จากหญิงก็กลายเป็นชาย เลนันหยุดชะงักพร้อมกับอมยิ้ม ทำไมข้าเป็นชายแล้วเจ้าไม่ชอบหรือไง ชอบสิมีอารมณ์มากกว่าเจ้าเป็นหญิงอีก พูดจบเลนันก็ไม่ปล่อยให้ แพฮาได้พูดอีกเขาบดจูบ แบบไม่ให้หายใจเลยทีเดียว ส่วนทางด้านชาวู หายวับ ร่างของเขาและยูเล ตกลงไปในบ่อน้ำพุ ที่มีทั้งร้อนทั้งเย็นมาบรรจบกัน อยู่ทางด้านหลัง ในเขตต้องห้ามของชาวู เสียงมันตูมตกไปทำให้ยูเลเปียกปอนไปหมดรวมถึงตัวเขาด้วย ร่างของยูเล จมมิดลงไปในน้ำโผล่พรวดออกมา ไอจนหูตาแดงทำไรเนี่ยโอ้โอ้ จากนั้นก็ตะเกียกตะกายขึ้นจากน้ำแต่ดูเหมือนว่าน้ำจะลึกมาก จึงได้แต่เกาะเกลียวชาวูผู้เป็น อันที่รัก นี่แหละคือบทลงโทษ ท่านจะฆ่าข้าหรือ เหตุใดเจ้าถึงปลอมเป็นหญิง ทำไมถึงทำเยี่ยงนี้ข้าเคยบอกเจ้าแล้วใช่ไหม แต่เจ้าก็ไม่น่าทำข้าอย่างนี้ข้าเปียกหมดแล้วไม่เห็นหรอ ยูแลพูดพร้อมกับชี้มาที่ตนเอง แต่มือของเขาก็รีบตะครุบร่างของชาววูไว้เพราะกลัวจะจมน้ำลงไปอีก เห็น แล้วอย่างไรเล่า ในน้ำดีหรือไม่ หมายถึงอะไร ก็หมายถึงว่า สิ่งที่เจ้าทำค้างคาเอาไว้ข้าจะให้เจ้าทำในน้ำ ฮะ หมายถึงตรงนั้นของเจ้า ชาวูตัดสินใจที่จะให้ ยูเล จูบกล่องดวงใจของเขา ยูเลอมยิ้มไม่รอช้า ก่อนที่จะมุดน้ำไป ในท่ามกลางแสงจันทร์ ชาวู ถึงกับ คุมอารมณ์ไว้แน่นพยายามไม่เปล่งเสียงออกมา เขายอมรับเลยว่า เขารู้สึกดี ในยามที่ยูเลกำลังแตะต้องของสิ่งสำคัญของเขา กองดวงใจอันเป็นที่รัก พอยูเลโผล่พ้นน้ำมาเท่านั้นเขาก็ดึงร่างของเด็กน้อยเข้ามาจูบ ทำไมเจ้าต้องจูบข้าอีก ก็เจ้าจูบข้าทั้งตัวทีนี้ข้าจะจูบคืนบ้าง ยูเลไม่รู้หรอกว่าทำไมชาวูต้องจูบคนเขาแต่เขาก็ยินดีที่จะให้ชาวูทำแบบนั้น ชาวูคงยังซื่อสัตย์กับตัวเองและยูเล เขาทำเพียงแค่ จูบเด็กน้อยเท่านั้น เพราะยังไม่ถึงเวลา รอให้ถึงเวลาเขาจะไม่ปล่อยให้โอกาสทองอย่างนี้หลุดมือไปอย่างแน่นอน ความรักของพวกเขาตอนนี้เพิ่งเริ่มขึ้น ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น ก็มีแต่ความรักที่จะชนะทุกสิ่งได้